สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง
มาแล้วค่ะช่วงนี้อาจารย์คฑาชินบัญชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลิซ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยวันนี้ปลื้มมากเลยแพ็คคู่ไง
ใช่แล้ว ทำไมคะ ฮะ
เพราะว่าตอนนี้เซเว่นอีเลฟเว่นมีหมดแล้ว
โอ้ถูกต้องค่ะ
เออเราเข้าไปสมัยก่อนต้องไปซื้อที่เฉพาะเดอะมอลล์
ค่ะ
เออแต่ตอนนี้ไปเซเว่นก็มีอินโดมี่แล้วนะจ๊ะ
ใช่ ไปหยิบอินโดมี่ปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหนต่อคะ
ปึ๊บ เออก่อนเช็คบิล
อ่า
เราก็หยิบหนังสือทำนายชะตาราศีของอาจารย์คฑาชินบัญชรเป็นแพ็คคู่เลยลิซ่ากับอาจารย์ในเซเว่นอ่ามีทุกราศี
โอ้โห เนาะจะกลายเป็นคน สวยหล่ออร่อยแล้วก็เจริญรุ่งเรือง
ถูก สวย <laughs> สวยหล่ออร่อยและเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญบางคนบอกหาราศีตัวเองไม่เจอไม่เป็นไร หยิบราศีของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องไปช่วยๆกัน
<laughs> แล้วก็ลองไปสาขาอื่นก็ได้บางทีอาจจะยังพอมีเพราะขายดีมาก
แล้วก็ไปสาขาอื่นต่อ นะเสียสาขาใช่ถูกเพราะว่าจะมีไม่ครบราศีอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าทำมาแล้วก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ตอบรับดีมาก
หมดไป รวดเร็วมากต้องขอขอบพระคุณนะครับที่คุณผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนหนังสือพยากรณ์แล้วก็อินโดมี่ของลิซ่าด้วย
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ด้วย
<laughs> นะครับ
วันนี้นะคะยังมีข่าวดีฝากคุณผู้ชมด้วยใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อระดับปริญญาเอกในด้านพุทธศาสนาเห็นว่าอาจารย์มีคำแนะนำมาบอกกัน
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยเพราะว่าทางคณะพุทธศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ
ค่ะ
ก็ได้ขยายเวลาในการเปิดรับสมัครนะครับนักศึกษาปริญญาเอกทางด้านพุทธศาสตร์ออกไปอีกจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับก็ถ้าสนใจในเรื่องของพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกนะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ที่สำคัญคือพระธรรมคำสอนต่างๆที่สอนไว้นะครับการนั่งสมาธินะครับแล้วก็เรื่องของการเจริญกรรมฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์แปด
ค่ะ
เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับก็จะได้ไปสมัครเรียนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนด้วยกันด้วยนะครับ
นี่ ใช่อาจจะเป็นศิษย์รุ่นเดียวกันกับอาจารย์ด็อกเตอร์คฑาชินบัญชร
อาจารย์ก็ <laughs> ยังนะยังไม่ได้เรียนเลยนะต้องไปสมัครก่อนนะฮะยังไม่รู้จะจบหรือเปล่าก็
<laughs> ค่ะ
ต้องคือเราต้องศึกษากันนะฮะแล้วก็ต้องเอ่อศึกษากันอย่างลึกซึ้งด้วย ซึ่งอาจารย์คิดว่าเป็นประโยชน์
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราศึกษาทางด้านศาสนาแล้วนำมาปรับใช้ในโลกปัจจุบัน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยอยู่ในโลกปัจจุบันขณะได้อย่างมีความสุข
ใช
แล้วก็ที่สำคัญราบรื่นด้วยนะครับ
่ สงบสุขด้วยนะอาจารย์ใช่เอาละค่ะตอนนี้
ร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดู
อยู่ไม่เป็นสุขแล้วอาจารย์ ขอวันจันทร์เลยดีกว่า
ก็อยากอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้างคุณที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่สองถ้วยเก้าเหรียญแล้วก็ห้าดาบนะฮะสองถ้วยคือ
<laughs> ค่ะ
love love
โอ
ห้าดาบนี่บอกว่าต้องระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเหน็บชาเคล็ดขัดยอก
้
โดยเฉพาะแขนหรือขาข้างขวานะฮะแต่ไพ่เก้าเหรียญกับไพ่สองถ้วยนี่หมายถึงงานเลี้ยงฉลอง
ค่ะ
ความสุขความสำเร็จเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเงินนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ดี ถ้ามีโอกาสก็อยากให้สวดพระคาถาอิราชาคตรสาทั้งหมด สิบห้า จบ องค์พระธาตุเรนูอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไพ่เก้าเหรียญยังบอกด้วยว่าในช่วงของปลายสัปดาห์ในเรื่องการเงินการลงทุนใหม่ๆ จะมีช่องทางที่สำเร็จ การซื้อบ้านที่อยู่อาศัยทำธุรกิจใหม่ๆหรือเกี่ยวกับการลงทุน
อืม ค่ะ
ช่วงนี้คุณที่เกิดวันจันทร์เด่นเป็นที่สุด แต่ต้องระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเหน็บชาเคล็ดขัดยอกดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะ
เราไปดูวันอังคารกันครับสำหรับคุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่เจ้าชายถ้วย happiness แล้วก็ไพ่ perfect โอ้โห
โอ้โห
คุณที่เกิดวันอังคารดีอีกแล้วสัปดาห์ที่แล้วดี
เพอร์เฟกต์เลย
สัปดาห์นี้ก็ดีอีกนะฮะไพ่เจ้าชายถ้วย
ค่ะ
happiness กับ perfect บอกว่ามั่นคงมาก แล้วก็ที่สำคัญจะได้พบเจอกับคนรักหรือว่าเพื่อนหรือคน้ในสังคมเก่าๆ
โอ
ใครที่กำลังคิดถึงใครอยู่อ่า
ค่ะ โหยหาเออ
มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพบเจอพูดคุยขอคืนดีกัน นี่คือวันอังคาร
ค่ะถ่านไฟเก่าจะคุกรุ่นเลยเหรอคะ
คุกขึ้นมาแต่ว่าต้องตรวจดูด้วยนะว่าตอนนี้เขามีคนอื่นแล้วหรือยัง
<laughs> ใช่อาจจะไหม้ตัวได้
นะมันอาจจะเป็นปัญหานิดนึง
<laughs> ค่ะ
นะฮะไพ่เจ้าชายถ้วยบอกว่าไงไพ่เจ้าชายถ้วยบอกว่าบริวารให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็การงานที่เกี่ยวกับงานราชการทหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษ คุณที่เกิดวันอังคารถ้ามีโอกาสนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับก็อยากให้สวดพระคาถาติหังจะโตโรทินังทั้งหมดแปดจบ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้สวดพระคาถาบารมีสามสิบทัศทานะบารมีสัมปันโนเนี่ยนะครับให้สวดแล้วก็ถวายบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเราเพื่อเพิ่มพลังจิต
สัมปันโน
ยกระดับพลังใจของเราให้มีความสุขสดชื่นก็ให้เวลากับตัวเองนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วสวดแล้วก็ไปกราบขอพรที่พระนอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระนอนที่วัดโพนะครับไม่ใช่ที่กุฏินะฮะเป็นวิหารพระนอน
อ๋อ <laughs> พระท่านนอนอยู่ไม่ต้องยุ่ง
นะฮะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะพระพุทธไสยญาติหรือว่าพระนอนที่วัดโพนั่นเองนะฮะแล้วก็สวดพระคาถานี้เราไปวันพุธกันครับ
<laughs> ค่ะ อ่า วันพุธค่ะ
สำหรับคุณที่เกิดวันพุธนั้นนะครับได้ไพ่ The Lover ไพ่ห้าเหรียญแล้วก็ไพ่ Justice นะครับ The Lover ดีขึ้นมาแล้วนะฮะบอกว่าใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวใจเนี่ยในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักเข้ามานะฮะ
โอ้ ค่ะ
Justice บอกว่าเกี่ยวกับด้านกฎหมายข้าราชการตำรวจทหารอัยการผู้พิพากษา เด่นเป็นพิเศษ การสอบการแข่งขันมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้จากความสามารถคือสำเร็จจากความสามารถของตัวเองนะฮะไพ่ห้าเหรียญคนที่เกิดวันพุธช่วงสัปดาห์นี้ใช้เงินมากหน่อย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของการเงินการออมให้
ค่ะ
balance กันหน่อย ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของการติดขัด หรือมีเรื่องใช้จ่ายเงินแบบโดยไม่ตั้งใจด้วยนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึง
นี่บริหารให้ดี
ถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถานะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้ชีวิตเราราบรื่น
นะคะ
แล้วก็รุ่งเรืองโดย บารมีขององค์พระศิวลี สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติ
ค่ะ
สิทธิธรรมังกิจจังมะมะ ข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ ศิวลีจะมหาลาภังพวันตุเม ก็ขอให้องค์พระศิวลีนะครับได้ประทานความรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นให้กับตัวเรา
โอ้ ค่ะ
แต่ที่สำคัญเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ
ใช่
วันพฤหัสบดีได้ไพ่ราชินีถ้วยเก้าคทาแล้วก็เจ็ดถ้วย ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่เห็นไหมฮะไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของน้ำหนักตัวนิดนึงสำหรับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีนะฮะในเรื่องของอาหารสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้กระเพาะปัสสาวะมดลูกอันนี้ดูแลนิดนึงนะฮะอย่างของอาจารย์ก็จะทานอาหารเย็นน้อยๆนะครับแล้วก็งดคือว่าทานแป้งน้อยหน่อย
เอ๊ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาหารมื้อเย็นเนี่ยเราก็จะทำไมครับเราก็จะทานช่วง
ใช่ พวก
ห้าหกโมงเย็นคือไม่ไปทานดึกนะฮะ
อ๋อ อย่าทานดึกมากไม่ย่อยนะ
แต่บางคนบอกอุ้ยแล้วทำงานดึกทำยังไงดีเราก็จัดแบบเบาๆไปนะ
อินโดมี่
อินโดมี่แล้วเช้าก็อินโดมี่กลางวันก็อินโดมี่นะ
<chuckles> <laughs>
คราวนี้อ้วนแน่นอนนะ
เออ ก็ใส่ผักใส่หมู
นะครับ เอาใส่ผักใส่หมูนิดนึงนะฮะ
ไม่เกี่ยวอาจารย์ อะ กลับเข้ามา <chuckles>
ต่อไปเก้าคาถา power หมายถึงอะไรครับ power ที่หมายถึงพลังฉะนั้นคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของนักคิดนักเขียน
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมเมอร์
อ๋อ
ดีไซเนอร์ hair designer ทำผมหรือเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์ต่างๆหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์นะฮะ
นักออกแบบทั้งหลาย ค่ะ
ก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จสถาปนิกวิศวกรนักวิทยาศาสตร์คือผู้ที่คิดค้นต่างๆช่วงนี้ไอเดียเจิดจรัสนี่สงสัยกินอินโดมีแล้วก็ใส่หมูด้วยไง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอาหารของครีเอทิฟ
มีทั้งโปรตีนทั้งคาร์โบไฮเดรต
อาจารย์คะ เดี๋ยวจะไม่ถึงวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์คะ
ไพ่เจ็ดถ้วยยังบอกว่าไง
<chuckles>
บอกว่าแต่ในเรื่องของความรักยังเป็นความฝันอยู่เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่ยังอาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างหนักนิดหนึ่งแล้วก็ใครแอบหลงรักใครอยู่ต้องดูแลหน่อยว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังเดี๋ยวจะเป็นรักสามเศร้าถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถานะครับพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมดสิบเก้าจบนะครับแล้วก็ไปกราบขอพรพระพุทธเทวปฏิมากรที่วัดโพแล้วก็อีกวัดหนึ่งอย่าให้ไปมากเลยเพราะช่วงนี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีจะแอบเหงานิดหนึ่งไปวัดกัลยาณมิตร
ค่ะ อ๋อ ถูกต้อง <chuckles> ค่ะ อ๋อ ค ค่ะ
ไปวัดกัลยาณมิตรไปกราบองค์หลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรนะครับขอพรให้เรามีกัลยาณมิตรที่ดีเราไปวันศุกร์กันครับ
ดีค่ะ
Mix Happiness เจ้าหญิงและก็ราชินีคทาบอกว่าอะไรครับราชินีคทาหมายถึงความสุขความสำเร็จแล้วก็ใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็มีบริวารเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าแม้ว่าตัวเราจะเป็นผู้หญิงเองก็ตามเขาบอกว่าจะยิ่งดี
อ๋อ เสริมกัน
ช่วงนี้เสริมกันเขาเรียกว่า
ค่ะ
ดาวจันทร์เด่นสำหรับคุณที่เกิดวันศุกร์นั่นเองนะฮะแล้วก็ไพ่ราชินีคทากับไพ่เจ้าหญิงดาบบอกว่าจะมีงานเลี้ยงฉลองเกี่ยวกับครอบครัวมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีของครอบครัวเช่นซื้อบ้าน
ค่ะ
ที่ดินขยายครอบครัวแต่งงานมีบุตรเออทำเป็นเล่นไป
โอ้ โอ้ดีมากวันศุกร์
ดีมากนะครับสำหรับคุณที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ Mix Happiness แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพคือภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมซึ่งเรียกว่าเป็นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังดูแลสุขภาพอีกนะฮะงั้นเดี๋ยวกลับเป็นอีกนะฮะ
ค่ะ อากาศเย็นด้วย
คุณที่เกิดวันศุกร์ถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถาวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบแล้วก็องค์พระธาตุท่าอุเทนเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันศุกร์อยู่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเราไปวันเสาร์กันครับคุณที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่อะไรเรามาดูกันนะฮะไพ่พระอาทิตย์โอ้โหสุดยอดเลยไพ่เจ็ดคทาแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะฮะบอกว่าในเรื่องการเงินต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ต้องเราดูแลเรื่องของความรักเพราะความรักเขาบอกว่าระวังเรื่องของอะไรขัดแย้งหงุดหงิดหัวใจอ่าแล้วก็บางทีอาจจะมีการเขาเรียกแอบแบบมีแฟนเรามาบอกเลิกหรือเราบอกเลิก้แฟนหรือเรารู้สึกหงุดหงิดใจอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดกันบ้างอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจบางคนบอกเลิกไปแล้วเลิกไปแล้วตัวเองบอกเลิกเขาเองนะแต่ปรากฏว่าไงเหงา
ค่ะอาจารย์ มีอะไรบ้าง ค่ะ ระหองระแหงกัน โอ ค่ะ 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 กลับมาเศร้าเอง
เอ๊ะกลับมาว่าไม่ใช่ละนี่คือคนที่ใช่ของเรากลับไปขอโทษเขาอันนี้ก็
จะทันไหมเนี่ย <chuckles>
ต้องดูด้วยว่าเขามีคนอื่นเข้ามาแล้วหรือยังอันนี้นี่คือคุณที่เกิดวันเสาร์นะครับไพ่เจ็ดคทาแต่การสอบการแข่งขันสำเร็จการงานมีความเจริญรุ่งเรืองงานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นคลังเซ็นเคนโกธุรกิจเครือข่ายต่างๆเด่นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้สวดพระคาถาโสมานกะริถาโททั้งหมดสิบจบแล้วก็บูชาพระศิวลีด้วยคาถาณชาลิติรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุข
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
อันนี้ก็คือคุณที่เกิดวันเสาร์เราไปวันอาทิตย์กันครับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ราชินีเหรียญสิบคทาแล้วก็ไพ่หอคอย
วันอาทิตย์อาจารย์ <chuckles> ค่ะ <gasps>
หอคอยนี้ เด่นเรื่องวิศวกรสถาปนิกงาน outdoor ต่างๆงานโครงสร้าง constructor ต่างๆแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรนะฮะแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนักเช่นเหล็กโลหะโอ้โหนี่มาของหนักทั้งนั้นเลยส่วนไพ่สิบคทาต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของบริวารไพ่ราชินีเหรียญจะมีโชคลาภหรือลาภลอยฟุกๆแล้วก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าคนรักนี่มีงานเลี้ยงฉลองด้วยว่างั้นคุณที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโอกาสได้สวดพระคาถานะครับอวิสุนุสานุติทั้งหมดหกจบเพราะพระอาทิตย์มีกำลังหกแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้กราบขอพรนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้โฮชอบเลย โอ้โฮชอบเลย ค่ะ ค่ะ นุสานุติ ค่ะ
องค์หลวงพ่อพระพุทธเทวปฏิมากร ขอพรให้สิ่งที่เราคิดไว้นั้นเนี่ยสำเร็จดุจดังเทวดาสร้างสรรค์อยู่ที่วัดโพนั่นเองนะครับ
โอ้โห ดีมากเลยต้องหาเวลาไป
ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทุกๆท่านนะครับทำดีมีสติแล้วก็เป็นคนดีนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติชีวิตเราก็จะมีความสุขครับ
นี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักสักครู่ก่อนค่ะ
ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าวสิบโมง